เดินเดินของงาน วาย FeedYAwards ครับผมเป็นไงบ้างเตรียมตัวตื่นเต้นกันขนาดไหน
ครับ จริง ๆ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดน
เออี้
เพราะว่าตอนที่เดินน้องๆเดินออกมาแล้วทุกคนเสียงกรี๊ดกันเยอะมากดังมากตื่นเต้นครับตื่นเต้นต้องถามน้องๆว่าแต่ละคนเดินแล้วรู้สึกไงบ้าง
เออ
อ่าก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าเสียงกรี๊ดมันเขย่าเขย่าขวัญ
ขยับหัวใจ
เขย่ายังไงนะ
ขยับหัวใจ
เขย่าแบบ ใจสั่นเลยเห็นทุกคนกรี๊ดก็เออแต่ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบกรี๊ดทุกคนมารอ
แล้วก็แฟนๆมาของเราบ้างครับผมเดินเจอแฟนๆมาเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆเรามากันแค่สี่คนเนาะแล้วก็
อ่าฮะ
อ่าดิ
อ่า
ไม่ไม่หมายถึงนักแสดงอันนี้
เดี๋ยว
ซี อี โอไง
อ๋อ
ซี อี โอไงไม่นับไม่นับไม่นับโอเค
อ๋อซีโอ
เอ๊ะแปลก
เรามาเรามาเรามากันไม่เยอะไงแต่แบบว่าเออเสียงดังที่แบบเราเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเออดีใจที่เรามาขนาดนี้ก็ดีใจ
ใช่ใช่
เราบ้าง
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับก็เลยแบบอาจจะเกร็งๆนิดนึง
ตื่นเต้น
ไม่เดี๋ยวเดินโชว์ให้ดูรอบหนึ่ง
อ่า
โอเค
เออ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
แต่ก็มีได้แท็กทายแฟนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ๆใช่
ตอนนี้เป็นไงบ้างมีผลงานอะไรของเรากันบ้าง
เอาเด็กๆก่อนเลยเด็กๆก่อนเลย
เออ
เริ่มจาก
ครับ
เริ่มฟัง
ฝั่ง ฝั่งนู่นแล้วกันเป็นพี่โต
อ่ะจริงๆพวกเราทั้งสี่คนเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ
ใช่
ใช่
เรื่อง Forever You ซึ่งตอนนี้ก็จะเปิด
อ่า
จะฉายอี
อี พี หนึ่งแล้วจะฉาย
อืม
อี พีหนึ่งแล้วแบบเร็วเร็วๆนี้มากๆทางช่อง
อ่าใช่
จี เอ็ม ที วี
จี เอ็ม ยี่สิบห้า
จียี่สิบห้า
จี เอ็มยี่สิบห้า นี่ติดเลยติดเลยตอนแรกรอบแรกติดก็เลยติดไป
เปล่า
เออเออ
ด้วยเนี่ย
เออ
จี เอ็มยี่สิบห้าครับผมแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง
เปล่านะเดือนห้า
วี ที วี นะครับ
ครับ
ผลงานเก่าถ้าใครอยากดู
ผมพวกผมสองคนก็จะมีเรื่อง
ครับ องศาสูตรนะครับเป็นงานเก่าที่เราแบบภูมิใจมากครับผม
เออ
ดูได้ที่ไหน
ดู YouTube ก็ดูได้ครับผมไลฟ์
เออ ไอซีก็ดูได้ใช่ครับผมครับส่วน
ตรงนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เรามีอะไร
ก็ ก็
เรามีอะไร
ตอนนี้ก็ยังเล่นกับ For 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 เอ้ย
เออเออเออ
โอ้ยยูบอย
เฮ้ยเจ๊เจ๊
เล่น Forever You
รับ หนึ่งสองสามคิลลิ่งกัน
เล่น Forever You กับพวกพี่ๆเนี่ยแหละครับ
ใช่
ก็คือเตรียมตัวจะออนแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับของเรา
ผม เรื่องราวจริงๆมันเป็นมาจากนิยายหมอสี่สี่
สี่คน
สี่เรื่องแต่ว่าเนี้ยเราดึงมาสองเรื่องแรกก็คือเป็นของฮิวอีสเตอร์กับโจฮันนอร์นะครับจริงๆสองเรื่องสองคู่เนี้ยก็เส้นเรื่องก็จะต่างกันอย่างคู่แรกของฮิวอีสเตอร์จะนำแสดงโดยเอ่อปอนกับเอิร์ธก็เรื่องราวมันคือเหมือนเคยรักกันตอนมัธยมแล้วอยู่ดีวันหนึ่งที่ฮิวหายไปปอนหายไปแล้วเอิร์ธก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าเขาคงเทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันอีกในมหาลัยก็มีคลายปมกันแล้วก็เริ่มจีบกันใหม่เริ่มรักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนของโจฮันนอร์ทเอ่อนำแสดงโดยแม็กกี้แล้วก็เจ้าบาสนะครับของโจฮันนอร์ทเนี่ยเรื่องราวก็จะเกี่ยวกับเอ่อนอร์ทไปเมาแล้วไปทำข้าวของเขาพังเป็นหนี้ต้องชดใช้หนี้ครับก็เลย
เออ เออ เออ
ซึ่งพี่โจฮันนะเขาเขาเล็งเขาเล็งเจ้านี่ไว้ละเขาเล็งเขาปักไว้ละเขาปักไว้ละ
เออ อ๋อ
พอเป็นนี่เสร็จก็เลยค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ครับผม
ตอนถ่ายทำยังไงบ้างครับสนุกสนานกันขนาดไหน
ตอนถ่ายทำไว้ป่วงมากเพราะว่านักแสดงเยอะมาก
เออเออ
น่าจะเยอะที่สุดที่เคยทำเลยครับ
เออ
รวมๆตัวสมทบกับตัวหลักรวมๆกันก็เกือบสี่สิบคน ซึ่งมันนับแล้วซึ่งมันเยอะมาก
เออ
ซึ่งมันเยอะมากจริงแต่ว่าเป็นกองที่เฮฮาสนุกสนานมากครับเพราะว่าเด็กๆก็ มีความสนิทสนมกันประมาณหนึ่งแล้วก็เล่นกันค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เออเออ
ครับผมก็สนุกครับบรรยากาศสนุกครับในกอง
ก็คือ love ทรง love scene ก็ไม่เคอะไม่เขินกันแล้วเนาะ
ไม่เคยไม่เขินครับจัดเต็มจัดหนักเลยครับ
เต็มที่อ๋อ
เต็มที่
มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้สองคนไม่
เอ
เออ
ก็ไม่รู้
อ
เราจะได้เห็นน้องๆใน ในลุคเสื้อผ้าน้อยชิ้นอะไรอย่างนี้
คนนี้เลยครับ
เออ
กี่ชิ้นชิ้นเดียว
มีชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวจริง
<laughs> ชิ้นไหน
ชิ้นนอก
เสื้อ
ถุงเท้า
สุดเลย
เสื้อถุงเท้า
โอ้ยถุงเท้าเลย
ครับผม
เออ ก็คือเป็นการจะออนเร็วๆนี้
ใช่ครับก็ติดตามได้ทาง
ๆใช่
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าทุกวันพฤหัสครับสองทุ่มครึ่งเริ่มสามตุลาคมนี้ย้อนหลังทาง
ครับ
วี ที วี ครับผม
นี่เป๊ะที่สุด
อ่าเป๊ะเป๊ะ แล้วของนิวก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือสายรหัสเทวดาครับผมทำกับ
อ่ะ
จี เอ็ม ที วี ครับก็ใกล้ที่จะ on air แล้วคู่หลักๆก็จะมีฟอร์ดบุ๊กมีเพิร์ธซันต้ามีมาร์จิจูเนียร์ครับ
อ๋อแล้วก็ว่าภายในสิ้นปีนี้เจอเรื่องของนิวสองเรื่องเลย
เจอนิวสองเรื่องใช่ครับผม
โอเค ขอบคุณคร
คัรับ
บ
ขอบคุณครับ
ให้น้องอินเสิร์ตก่อน